สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ เช้านี้นะครับอยู่กันในสวนปาล์มเล็กปลูกนะครับ ปาล์มแปลงนี้นะครับ หลังจากลงดินนะครับ ก็ได้ประมาณสองเดือน นี่ก็สองเดือนเต็มแล้วนะครับ ปาล์มแปลงนี้นะครับ ถ้าหลายคนได้ดูในคลิปนะครับ ผมก็จะลงในกลุ่มของปาล์มใหญ่ นะครับคือมีอายุประมาณปีกว่านะครับ เกือบปี ประมาณปีสองเดือนถึงสามเดือนนะครับ เรามาเลี้ยงให้ต้นใหญ่ เวลาเราปลูกปาล์มต้นใหญ่เนี่ย ข้อดีก่อนนะครับ ก็คือมันจะ ค่อนข้างที่ จะโตเร็วนะครับ โตเร็วแล้วก็การติดลูกเนี่ยค่อนข้างที่จะเร็วกว่ากับการปลูกต้นเล็ก แต่ก็เสียนะครับก็คือมันก็จะ เขาเรียกว่านิ่งหรือชะงักตัว หรือฟักตัวนะครับ เป็นเวลา ระยะหนึ่งพอเริ่มตั้งทรงได้นะครับ มันก็จะขยายตัวอย่างรวดเร็ว ติดกับต้นเล็กนะครับ ต้นเล็กก็จะโต แบบ ต่อเนื่องต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าจากการปลูกนะครับ หลายพื้นที่ ต้นเล็กกับต้นโต ต้นโตจะดีกว่า บางคนใช้ปาล์มสองปีนะครับ พอลงเนี่ยกิ่งข้างล่างจะแห้งตายทั้งหมด แต่พอรุ่นใหม่ขึ้นนะครับ นั่นคือมันจะโตแบบก้าวกระโดดนะครับ นั้นมันก็ ปลูกกันตั้งแต่เล็กจนใหญ่ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับการจัดการ ส่วนของผมเนี่ยก็คือผมใช้ปาล์ม นะครับ ประมาณนี้ นี่ก็คือสองเดือนนะครับสองเดือนก็เหมือนที่บอกคือถ้าเป็นปาล์มใหญ่นะครับ กิ่งพวกข้างล่างเล็กๆเนี่ย นี่ครับมันก็จะแห้งตาย นะครับ เพราะว่าเป็นปาล์มที่วาง แล้วก็เลี้ยงกันแน่นนะครับ มันก็จะกิ่งจะสูงแต่นี้เราได้ยอดใหม่สองเดือนนะครับ เราได้ยอดใหม่มาประมาณอันนี้ยอดที่สามแล้วนะครับ อันนี้ยอดนี้ ยาวแล้ว แล้วก็หนึ่งสาม นะครับ อันนี้ก็คือ ปาล์มที่ปลูกใหม่อายุสองเดือน นะครับแปลงนี้เนี่ยครับมันก็จะเริ่มเป็นหลุมแล้ว พอเราขุดกับรถแมคโครเล็กนะครับในการทำหลุม นะครับ อันนี้ก็ให้คนงานนะครับเข้ามา ตากโคน นะครับ ตากโคน อันนี้เดี๋ยวกิ่งนี้เราปล่อยให้แห้งเลยก็ได้ครับ แต่ถ้าถ้าดูไม่สวยนะครับ เราก็สามารถที่จะตัด ตัดมันได้เลย หรือเราไม่ตัดก็ไว้อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะแห้งเปื่อยไปเอง นะครับ มันก็จะเป็นหลุม นี่จะเป็นหลุมอย่างชัดเจนนะครับตัวนี้ นี่ นะครับ ครับระดับนะครับเวลาฝนตกนะครับ น้ำก็จะ อยู่ในหลุมนี้นะครับ ที่เราขุดเอาไว้นะครับ ต่อไปนะครับ พอปาล์มมันชันคอขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ดินก็จะพาลงไป มันก็จะเป็นการ ถมโคลนนะครับ หรือเวลาเราใส่ปุ๋ย นะครับเราใส่ปุ๋ยรอบโคนแล้วเราก็ดินข้างๆนะครับ ขึ้นมาตบขึ้นมาคลุม เป็นการเสริมโคนไปในตัว เวลาปลูกเราก็ปลูกให้ลอยอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องเสริมนะเพื่อกระตุ้นราก นะครับหญ้าที่งอกที่เราเห็นเนี่ยส่วนหนึ่งจะเป็นเม็ดหญ้า ที่มากับแกลบนะครับส่วนหนึ่งเป็นเม็ดหญ้าที่มากับขี้แพะ ครับส่วนหนึ่งก็คือกอข้าวเดี๋ยวพามาดูเนี่ยครับกอข้าว กอข้าวนี่ก็มาจากสองส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็มาจากฟางส่วนหนึ่งก็มาจากแกลบนะครับที่เราใส่ลงไป นะครับกอข้าว ดูครับเขียวอุดมสมบูรณ์นะครับข้าว เนี่ยครับ ดินข้างนอกนี่เป็นดินแข็งนะครับตรงบริเวณที่เราไม่ได้ทำการขุดหรือทำการปรุงดินเนี่ย ครับหญ้าจะไม่ค่อยขึ้นเลยนะครับ ที่มีเฉพาะที่โคนปาล์มทั้งนั้นนะครับ แล้วขึ้นมาแล้วก็เขียวดีด้วยนะครับเนี่ย เพราะตรงนี้มีธาตุอาหารค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับเพราะว่าข้างล่างมีทั้งปุ๋ยมีทั้งแกลบมีทั้งขี้แพะ เนี่ยวันนี้ก็จะให้คนนั้นเอาไอ้พวกนี้ออกนะครับพวกกอข้าวกอหญ้าออก นี่ครับ นี่ แปลงนี้นะครับก็ลง เค บี ซี นะครับ มี เกษตรกรบอกว่าถ้าอยากให้ทาง นะครับให้ทางพวกนี้มันห้อยลงนะครับเนี่ย นี่คือมันชันสูงอยู่นะครับถ้าอยากจะให้มันห้อยนะครับเปิดเปิดทางห้อยเนี่ยก็บอกว่าให้ใส่ สี่หกศูนย์ศูนย์ ผสมกับ สิบแปดสี่ห้า ครับเอา สี่หกศูนย์ศูนย์ มาผสมกับ สิบแปดสี่ห้า นะครับใส่ไปนะครับ มันจะทำให้ทางมันห้อยครับเนี่ยเดี๋ยวผมถากโคนเสร็จผมก็จะลองใส่ตัวนี้ดูแต่ว่าต้องให้มีฝนนะครับเพราะตอนนี้แล้งครับปีนี้แล้งจัดนะครับ นี่ทิ้งช่วงมาประมาณสักเกือบเดือนอีกแล้วนะครับจากที่มีฝนลงมาช่วงก่อนหน้านี้ ครับก่อนหน้านี้ก็คือแล้งติดต่อมาสามเดือนนะครับ สามถึงสี่ เดือนแล้วก็มีฝนลงมานะครับช่วงมรสุมช่วงนั้นแล้วก็ทิ้งช่วงอีกนะครับตอนนี้ก็แล้งจัดมาก นะครับแดดแรงมากนะครับก็ พาร่มให้คนนั้นให้ทำที่ร่มก่อน แล้วก็ แดดจัดก็ต้องพักนะครับเพราะมันไม่ไหวมันร้อนเกิน ครับต้องทำกันทำไปหยุดไป นี่ที่ผมไถเอาไว้คือเป็นถนนนะครับเนี่ยยกถนนเอาไว้แต่ว่าวันก่อนมันไถไม่ลงมันแข็ง นี่ครับพอเปิดเป็นร่องไว้ก่อน ครับถนน เส้นนี้จะเป็นถนนหลักนะครับถนนหลักถนนรองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเว้นไว้หนึ่งร่องนะครับผมไม่ได้ทำถนน ผมทำหนึ่งแถวเว้นหนึ่งแถวอันนี้ ครับนี่เราไว้วิ่งเองในสวน เวลาใส่ปุ๋ย เนี่ยครับ ปาล์มนะครับก็เริ่มสองเดือนเนี่ยก็ จากการเดินดูนะครับยังไม่มีต้นตายสักต้นหนึ่งผมปลูกวันที่ห้าเมษายน นะครับวันที่ห้าเมษายนนี้ก็มิถุนาแล้ววันที่สิบกว่ามิถุนาแล้ว นะครับยังไม่มีต้นตายนะครับ ผ่านแล้งหนัก มาแล้วนะครับ นี่ฝั่งนี้เราก็จะ นี่ฝั่งนี้แม่มา ทำการแต่งละฝั่งนี้ นะครับก็จะเปิดลักษณะอย่างนี้ครับให้คนโล่งไว้ก่อน นะครับแล้งจริงแต่คนโล่งเดี๋ยวเรามาใส่ปุ๋ยเพราะว่าฝนมันกำลังมาเรามาใส่ปุ๋ยเสร็จนะครับเราก็ทำการกลบโคนเลย เพราะชุดนี้ผมช่วงแล้งที่แรกนะครับผมเอาฟางนะครับใช้ฟางมาคุมโคนนะครับปลูกเสร็จผมใช้ฟางคุมโคน นี่ปัญหาของคนเลี้ยง ปัญหาของคนปลูกปาล์มก็จะมีงัวนะครับ งัวก็จะเข้ามาอยู่ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือพามาดูนะครับปาล์มปลูกใหม่นะครับสองเดือนนะครับ ใช้วิธีการจัดการนะครับ โดยการขุดหลุมใหญ่นะครับ รองปุ๋ยรองสารอาหาร รองวัสดุปลูกลงไปนะครับ ก็มันจะง่ายนะครับ ปลูกเสร็จเราก็ ปล่อยนะครับ เวลาฝนตกที่เราขุดนะครับ น้ำก็จะอยู่ในหลุมนะครับ ปาล์มก็ได้ได้น้ำสมบูรณ์ โอเคนะครับ ฝากติดตาม YouTube ปราชญ์แม่โจ้บ้านไม้ด้วยครับ สวัสดีครับ